สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่จังหวัดพัทบองนะฮะพบกับอาจารย์ซุนเชงลี่นะฮะ
อืม
สุขสบายครูสวัสดีครับครู
ครับ
วันนี้คร
อืม
ู ก็จะมาบอกกับผมเรื่องประวัตินะฮะอาจารย์ซุนเชงลี่ก็บวชเป็นพระมาแล้วก็บวชเป็นเณรมาแล้วก็เล่าเรียนวิชาอาถรรพ์มานะครูนะประมาณสิบอ่าตั้งแต่อายุ
อาอาท่านมา
12 ปี
อายุสิบสิบสองปีก็เรียนแน่
นะครับ ตอนนี้ก็อายุ 70 73 ปีก็ประมาณ 60 ปี
ก็ก็เรียน มนต์อาคมมนต์อาคมยันทุกแบบทุกอย่างนี่
ครับผมทุกแบบทุกอย่างอาจารย์ทำได้หมดนะฮะ
อืม อืมอืม
อาจารย์ก็เล่าเรียนมาหลายครูเลย
อืม อืม
ครูคนแรกที่อาจารย์เล่าเรียนมาไปเรียนที่ไหนมา
គ្រូគ្រូគ្រូ
อ่ามองกล้องมองกล้อง
เราเรา មើលកង់ណ
อ่า
อ่า ที่อาจารย์ไปเรียนมาไปเรียนที่ไหนมา
เรียนนะเรียนครูแน่
อ่าฮะ
เออ គ្រូ
ครูบาอาจารย์แน่ครูบาอาจารย์นี่วัดแน่วัดทว่า วัดอันลวงรุน
อืม
หาหลวงพ่อลักเซนหลวงพ่อลักเซนนี่ก็อยู่วัดในรัตนมณฑล
มองกล้องว่าមើលទៅ ណ
ไพลิน อ่าตรงนี้อ่า
ตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับ
อ่า พระครูพระครูหนึ่งหนึ่งพระองค์จันเฮมวัดนาตำเปียงธมอ
อืม
อืม
ครับผม
อ่าทุกวันนี้ก็ก็เรียนก็ตอนนี้ก็ក្នុងគម្ពីរប្រវេទនេះមហារាសីមហារាសីក៏มีมหาราศีมหาราศีปากปากนี่กว่ากว่าปากทิพย์นะ
ครับผมเป็นปากทิพย์
อ่าปากปากทิพย์อืม
อาจารย์ก็เก่งวิชาไสกาด้วยนะทำมาหากิน
อืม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 
แม่ค้าแม่ขายที่ในพัทบองก็ค้าขายไม่ดีก็มาหาอาจารย์กัน
อืม
นะฮะท่านผู้ชมก็มีมาลงยันมีจุกคะเนียบายคะเนียอาจารย์สามารถ
อืม
ใช่
ทำได้
ยกขึ้น
เอ
แล้วก็
มาเป็น
่อผัวผัวไปมีเมียใหม่ก็เอาผัวมาได้
อ๋อผัวมาได้เลย
อืม อืม
ใช
นะครับท่านผู้ชมวันนี้
่
A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลย
อืม
ที่ได้มาที่สำนักอาจารย์นะฮะอาจารย์ก็จะเก่งมากนะครับท่านผู้ชม
อืมอืม
ท่านใดที่สนใจในศาสตร์ของเราหรืออ่าต้องการให้เราช่วยเหลือก็กดติดตามช่องของเรานะฮะหรือว่าจะคุยทางไลน์ได้
อืม อืม อืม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  แน่
นะฮะท่านผู้ชม
ขอบใจ
นะฮะ A Black Magic Thailand ก็มาที่สำนักอาจารย์นะฮะวันนี้
อืม
นะครับได้มาเจออาจารย์
អា អ្នក គាត់ក៏ចង់ធ្វើ ខ្ញុំសូត្របាត់បង ខ្លួនផងហើយអញនិយាយផងផង
ครับผม นะฮะ นะฮะขอบคุณมากครับออกคุณเจริญเจริญ
អឺ ធម្មយ៉ាងដាស់សំខាន់ដាស់ដាស់អង្គព្រះគាថាដាស់ព្រះអក្ខរាលយិនឲ្យមានលៀបសការៈមានតចូលរាល់ថ្ងៃណាគ្រូអហិមមៈពុទ្ធំអាចារ្យមកធ្វើអហិមមៈធម្មអាចារ្យមកធ្វើអហិមមៈសង្ឃអាចារ្យមកធ្វើអហិមមៈមូលមៈអឧសារកាធមមោពធាយៈមៈអឧសេវិចមហាទេរោចតមាមាវន្តតេលៀបសការៈនេះសូមជួបកនៅวันนี้
สวัสดีครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมาเจออาจารย์แล้วครับ อาจารย์ครับสบายดีเนาะ
เออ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 
ครับผม อาจารย์สุขสบายใจโชโซสดายชนำสมัยนะ
อ่ะ อ่า เออ
ก็วันนี้ผมก็มาเยี่ยมอาจารย์กันนะฮะอยู่ที่เมืองพัทบอง
อืม ให้สองคนนี้นะทางผัวทางพวกทางเมียนี่ให้มีความสุขต่อไปเลย
ครับผม ครับผม ครับผมครับผมครับผม
อืม
โอเคครับ วันนี้อาจารย์ก็ช่วยให้เราสำเร็จเนาะ
ให้มีนะให้มีความสุขนะ
ครับผมสวัสดีครับ bye bye ครับอาจารย์แล้วเจอกันครับสุขสบายเจสนะสบายใจ
เออ
bye bye see you
เออ ให้ลูกสองคนนี้ก็
ครับผม